คนย่านลืมเขาได้เนาะนี่นะ
เลย
พอแล้ว สบายดีพี่น้องสบายดีเบิร์ดสุขุสุขคนเนาะ
อืม
มื้อนี้กะฮ้านเกิดอีกแล้วพี่น้อง
อืม
มื้อนี้ ฮ้านเกิดอีกแล้วเนาะ หอยหอยพี่น้องหอยคางเนาะบ่แม่นหอยแครง
อืมเขาสิว่า
กินแล้วคาง
เขาจะสิว่าว่าสาวพรนั่นนี่
กินเพื่อค่ะ อืม
ผมสั่นแล้ว
พี่น้องไปตัดผมมาเลยเด้อเนาะ เอฟ ซี ที่ว่าเม่นเข้ามาอยากให้สะพอนไปตัดผมเนาะมันยาวเกินเพิ่นว่าสะพอนไปตัดมาแล้วเนาะ ทั้งตัดทั้งสะก็สามสิบพันกีบเนาะบ่ได้แพงเนาะค่ะตัดผมอยู่ลาว ถ้าเป็นเงินอยู่ไทยก็บ่ฮอดร้อยบาทซ้ำเนาะ เพราะว่าคุมื้อนี้ร้อยบาทมันหาสิบปลายพันแหละพี่น้อง สามสิบพันก็บ่หลายเนาะ <coughs> แล้วก็สิ พัดกุ้งพี่น้องซื้อกุ้งมาหาสิบพัน กะ
แม่อิ่มแล้ว
ก่อนอื่นก็ ขอขอบคุณขอบคุณอ้ายอยู่ทาง อ่า ยู เอส เอ เนาะเพิ่นอ้ายหักสาวพรเนาะ เพิ่นก็ฝากเงินมาให้สาวพร เอาไปใส่ค่าป้าจานขีดเนาะแล้วก็
วิ
ที่เหลือเพิ่นก็ว่าอยากหยังแนวแซ่บๆก็ซื้อมากินเพิ่นว่า แนวสาวพรคืออยากกะห้อยนี่แหละเนาะพี่น้อง หอยคางเนาะ
จักหน่อยก็เห็นละ
กิโลละ กิโลละเศร้าหาพันกีบคันเป็นเงินไทยก็ประมาณหกสิบบาทเนาะ พันสี่หอดหาสิบบาทซ้ำคุมื้อนี่พี่น้องเอ้ย อัน <coughs> กุ้งนี่กาโลละแสนปลายหักสะพอนเอาแต่หาสิบพันแบ่งไว้อยู่ตู้เย็นแน่เอามาพัดแน่เนาะ แล้วก็
ไม่ได้แล้วลูก
ก็มีต้มจืดหมูแน่มื้อนี้เนาะเฮ็ดกินข้าวสะพอนขึ้นอยากข้าวหุงเนาะ
มีไม่ได้นะ ขึ้นแล้ว
ข้าวหุงแล้วก็พัดผักพัดผักแล้วก็แกงจืดพี่น้องคืออยากจะโดนแหละเนาะ แล้วก็กินอยากหอยแครงก็ซื้อหอยแครงโลหนึ่ง
หอยหอยค้าง
อืมหอยคางโลหนึ่ง
กินแล้วก็ค้างเหรอ
อืม
อันยังค่ะอันนี้นะแหนมบ่
อัน ปูอาร์ต
บอ
ปูอาร์ตซื้อมาให้เจ๊
น้องใส่สิ้นดาบ
สบายดีป่ะลุงนะไหม
สบายดีป่ะลุงสบายดีพี่น้อง
อืม
เป็นห้าแม่ใหญ่แน่
โอ้ย อวยแห้ง สบายดีพี่น้อง
แล้วพ่อสิพัดพักก่อนพี่น้องเอ้ย
เบิ่งสาวพรพัด อันกินนี่นะพัดเครื่องกินของอยากนี่แหละ <laughs> บ่เคยบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ เบิ่งลูกเฮ็ด ให้กิน
เอ๊ เสียงไพ่
น้ำมันอันนี้ออกนี่ลายเติบเนาะ น้ำมันนี่มันลายโคตรได้น้ำมัน
น้ำมันหมูออก
เออ มันเฮงออกเมื่อกี้
พัดดาบอยู่นี่
นี่แหละอันกุ้งนี่ยัง เป็นผักเป็น มันยังอันมักเล่นมักนาว อือ
มัวแห้งดำแห้ง แม่มันมัวเลยแม่เอ้ย
บ่มั่วจังได
กุ้งก็พัดเบิดเจ็ดเบิดกาบมันเลยพี่น้องเอ้ย เสียดายเนาะมันอึดมันอยากมันบ่มีเนาะมันหากินยาก
อืม กินเบิดทั้งก้างทั้งอันกาบมันแหละ
กินเบิดทั้งกลางทั้งหนวดมันเลย
กินเบิดทั้งก้างทั้งหนวดทั้งอันกาบนั่นแหละ กินโลด
พัดปนกันพี่น้องเอ้ยกับอัน
กุ้ง
กับ
หนังหมูแหน่เนาะ
อืม เลยน้ำมันก็เอาออกจนว่า อันน่ะ ไม่ใช้คือบุเห็นเอาปลานอกปลาหนอดใส่ ทั้งพัดทั้งทอดนะ
อืม นี่ก็ห้านเกิดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เบิ่งสิกินลองเบิ่งเด้อ บ่เคยกินจักเถื่ออันห้อยอัน
จังได้กา ขอบคุณขอบคุณน้ำอ้ายเนาะ
คือว่าเคยกินอยู่เลย
ใหญ่สาวพรได้กินแซ่บๆอีกแล้วมื้อนี้
จนอยู่ชวันน่ะไดก็เคยกินอยู่
มื้อน่ะก็ได้กินปลาเนาะกับเพิ่นหากะผาเงินมาให้ใส่ขาปลา
คือว่าตะกี้มีไงเขาเคยกินคือกัน จนอยู่ชวันน่ะ อ่ะหาเอื้อนนะจ้าเด็กมันนะ นะ
โอ้ย มันก็สิเป็นตะกินอยู่บ่ชู
เป็น แจ่มกับแจ่วของแซ่บ
กินบ่
ยังบ่ทันได้ดีด
มันก็คืออันอยากเน่าบ่ชู
มันบ่มีซีอิ๊วอะนะก็เลยใส่ซีอิ๊วอันนี้เอาเนาะ
อันนั้น หึ
มาใส่เลยขนอเฮา
อันแล้ว
มาใกล้ๆทีละน้อย
เอา
เปิดแฟกแม่มันมืดก็ได้
เอานี่
แฟกก็บ่เปิด
เนี่ย คือว่ามัก
ช้อนอยู่เลยเลย ถ่ายคลิปกลางคืนให้เปิดแฟกนำ
โอ้ย
อืม ไม่ได้
อร่อย
อืม
ก็เอาในกว่าอันนั้นมัน บ่เอาอันนี้มันมันก็สิเป็นกิน เอามันหมดในกว่า
ซีอิ๊วขาวบ่มีพี่น้องเอ้ย
อะไร
ก็เลยเอาซีอิ๊วอันนี้แทนเนาะจักมันสิเป็นรสชาติแนวใดมันสิดำบุ่มทุ่มก็บ่จัก
จ้า เอาน้ำเพื่อนเลย ใส่กระปู
ใช่มึง
อืมเลย
จอยมาเอามื้อ
แฟก
หอมหอยหอย
ใส่น้ำมันหอย ใส่นิดน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยมันบ่ได้เอาที่อันนะซีอิ๊วขาวบ่มีเนาะ ใส่ซีอิ๊วดำแทน น้อยหนึ่งแต่ว่าดำแห้งพวกบ่จะโอ้ยลงแห้งพวกบ่จักอันนี้ บ่เห็นหุ่ง กูเปิดแพ็คมันก็จักแนวใด เป็นดำบุบสุ่มบัดนี้แน่ ว่าสิใส่น้อยหนึ่งเพราะว่าเอาโจกลง เอามาพักน้ำมันนะ
เดี๋ยวสิต้มจืดอันนี้ดิค่ะ
ผักกับมีผักกาดขาวแล้วก็เห็ดเค็มนำเนาะพี่น้อง
บ่ อันสิว่าสิแกงจืดนี่ดิ หดจนปูมมาแล้ว
เออปรุงน้ำลังก็บ่สิไปปรุงพร้อมกันได้อเฮ้ย มีหลังเดียวได้
หดจนปูมมาแหละ
ผดกับมันผดอยู่หั่นแหล้ว มันบ่ทันบกทันแห้งย้อนดอก
โอ้ย โอ้ยละขาละแข็งโอ้ยแม่มันยังของแข็งของคากู ตายมันยังอันเปาะ แล้ว
ดำเลยพี่น้องเอ้ยว่าสิใส่น้อยเดียวเพราะว่าโจกลง เนี่ยบ่เห็นหุ่งเนาะไผ่ก็อยู่พุ
อืม
บอนเฮ็ดกินผัดบ่มีไผ่
อืมจนตัว
แล้วไปง่ายไปพูดหัวเนี่ย
อืมตัวไปเขาอันไปใหญ่มัน ตะกี้มันก็อยู่ในนี่แหละ
อืมไผ่กับบัดอัน บัดพัดผัดข่อยบ่บัด แซ่บอยู่ดอกเนาะ ลงแห้งกะ จนได้ปีหนึ่งจึงได้กินพัด พัดกุ้ง
เบิ่งนะคะ
พัดผักใส่กุ้งเนาะ
แม่นอีหยังอันมันอยู่ยังไง
แสงไฟ
ยังโคมนำพี่น้องเอ้ย ลืมข้าว
โอ้มันยังในระบาดนะว่าว่า
ลืมมาถ่ายคลิป
<laughs> เพิ่นว่าเห็นแน่นี่ติ
เด้ดีดเลยดังแต่งเลยเขา มันคือบ่อยากอันนะวะหมอนี่
ถอดนะแม่ นี่แม่
คือบ่อยากโผด
แม่ตักเขาแล้วถอดได้ไหม
ข้าว ถอดกระจังถอดเขามันเหือมันเฮยลงหอดก้นก่อน
มันตุ่มอะไร
นี่นี่เอาใส่ให้พี่น้องเบิ่งนี่
อืมอืม
ผัดกุ้งพี่น้อง เมนูเกิดมันนี่อาหารเกิดอีกแล้วมัน ปีหนึ่งแล้วบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย กินแต่ข้าวอยู่สวรรค์พู้นเนาะ ลงมาแต่สวรรค์นั่นท่านได้กินจักเถื่อผัดผักใส่กุ้ง
มันเบิดปีหนึ่งแล้วสิ
อืมครบรอบปีหนึ่งแล้ว พอ พ่อย่างเนี่ยนะลอย ต้มจืด ใส่เห็ดเค็มน้ำพี่น้องเอ้ย
มีเสียงนำบ่
บ่ มีเส้นมีแต่ผัก
โอ้
คือจะกินน้ำสดร้อนๆเนาะ
ต้มจืดก็คือเส้นใช้นั่นแต่ว่า
วันนี้อาหารเกิดพี่น้อง แกงจืดสะพอนเนาะใส่แต่กระดูกหมูกับผักกับ เค็มเห็ดเค็ม ข้าวสวยเนาะ ข้าวเจ้า คือจะกินข้าวเจ้าก็เลยไปซื้อเอาโลหนึ่งสิบห้าพันกีบเนาะ ประมาณสี่สิบบาท อันนี้ก็หอยคาง ซื้อโลหนึ่ง มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเนาะเบิดสุขุสุคนเนาะผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสุคนเด้อป้าลุง น้าแม่น้อยบ่กินบ่ หืม เชิดนะแม่แม่ กินนะแม่ตักเอานะแม่ขาวนี่ อ้าว นี่บวง ต้มจืดก็บ่ได้มีเต้าหู้บ่ได้มีหยังเลยเนาะ ใส่แต่ ผักกาดขาวกับอัน เห็ดเข็ม กระดูกหมูเท่านั้นพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ขอโทษเด้อพี่น้องนั่งตะหมอบบ่เป็น
มาจำพ่อแล้วแม่นี่คือหมดคือคือคือเกลื่อม
มาเด้ออ้ายเด้อผู้ฝากเงินมาให้สาวพรเนาะกินแนวแซ่บๆกะกินนำกัน
ตาย
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันเบิดทุกผู้ทุกคน
สบายดีป่าลุง
มาร่วมข้าวแลงนำเด้ อ
<coughs> ยายกินบ่อยากเป็นปานใดเนาะ คนบ้านนอกกินผัดกินจืนบ่เป็น กินทอดกินจืนบ่เป็น
แม่
หึ เอาโลดตักเอาโลดตัวหนึ่งหั่น
ขึ้นก็กินหมู
เอาพี่น้องมาฮอดนี้สาวพรก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศส่ำนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวพรแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะ ที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสุคนเด้อ สาวพรสิกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยหิวข้าวบ่ได้กินข้าวเที่ยง สบายดีเบิดสุขุสุคน
สบายดีพี่น้องมาสุขุทุกคน
สบายดีนะลูก
สบายดีเบิดทุกคนนี่แหละ
สบายดีป่าลุง
อืม
สบายดีป่ะลุง
สบาย พี่น้อง
บ๊ายบาย